ล้างแล้วก็ติ กินแล้วก็บ่ล้าง แม่ล้างให้แล้วก็ติ ติว่ามันมัน ลูกบ้านเจ้าเป็นคือลูกหมู่ข่อยบ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่นี่ลูกบ้านหมู่เจ้าเป็นคือลูกข่อยบ่ กินบ่เคยล้างนี่มีแต่ให้แม่ล้าง เป็นบ่บ้านหมู่เจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่ กินแล้วก็แช่ไว้ให้พ่อให้แม่ล้าง ลูก ค่ำลูกคืน หม้องใดก็สิเป็นเบิดละซุมื้อนี่ มันเป็นนำสมัยเสียใดบุ คันว่าล้างบ่สะอาดมื้อรุ่นน่ะล้างเอาทัพพีนั่น อย่าให้มาล้างให้แล้วก็อย่าแช่ ล้างเอาเองพร้อมเลยอย่ามาไว้ ได้กับแม่ซักผ้ากับแม่หาให้กินกับแม่ ฟ้าก็คือฝนสิตกนี่ มันก็เมื่อยอยู่ได้บ่นำลูกก็ได้ เว้ายากหลายก็ได้ มื้อใดก็ว่าแต่เฮ็ดคอนเทนต์คอนเทนต์ ด่าลูกอีหลีนี่แหล้ว บ่รู้จักความหลายลูกก็ได้ ผู้ใดบ่มีลูกก็สิสำบายอยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้ยากโอ้นำลูกนำเต้า คันลูกผู้ใดฟังความ ก็สิไคอยู่ดอก ลูกเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้ พ่อแม่เว้าคำหนึ่ง เถียงนำก้นพ่อแม่ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า พ่อแม่ได้ความหนึ่งลูกได้แปดความ ล้างไม่ได้หรอกแม่ ลูกสาวคอย มันเหม็นมือ มันเหม็นซันไลแม่ มันเหม็น ทำอะไรหนูก็ทำได้หมดนั่นแหละ แต่หนูไม่ล้างช่วย สันว่าลูกสาวข่อย จังได ลูกสาวหมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ ลูกน้องยากยากพี่น้องลูกอยู่เรือน เว้าก็บ่ได้ ก็ว่าแม่จ่ม สอนหยังก็ว่าแม่จ่ม จักผู้เป็นแม่สิเฮ็ดจั่งใด ปากบ่ออกนำลูก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นแม่ หัวอกแม่ คันให้เขาล้างว่าซั้น ก็ล้างได้อยู่ดอก แต่ว่าล้างบ่ร่อน ยังจั่งซี้ยังเป็นคราบอยู่พี่น้อง เขาบอกว่าถูจานล้างจานให้เฮ็ดจั่งซี้ ล้างจั่งซี้ แล้วก็มาล้างทางหลังจั่งซี้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้ ก็มันเหม็นมือน่ะแม่มันล้ ได้แค่นี้แหละ มาบ่ายเบิ่งมันเงียบเงียบอยู่ถ้วยซ้ำ เขาเฮ็ดให้เบิ่งก็ว่าล้างไม่ได้หรอก แต่ว่าล้างบ่ได้ มันสิไปยากหยังล้างถ้วยซื่อๆนี่เห็นบ่ ล้าง มันบ่ได้ยากเด้อพี่น้อง เด็กน้อยซุมื้อนี้มันแฮ่งขี้คร้าน มันบ่อยากเฮ็ด บ่แม่นว่า พ่อแม่บ่บอกเดะค่ะ บอกอยู่ เขาบ่เอาความ โอ๊ย สิว่าจั่งใด คันเว้าไปหลายก็ย้านบ้านเมืองเพิ่นอยากไล่ ย้านอายคน ย้านคนเห็นว่าด่าลูกด่าเต้า คนก็เห็นอยู่ดอกค่ะผู้อยู่ไกล ผู้อยู่ไกลเพิ่นก็บ่รู้จักดอก ล้างมื้อละสองเทื่อสามเทื่อพี่น้อง ผู้นั้นกินได้ก็แช่ไว้ กินได้ก็แช่ไว้ คันบ่ล้างตอนนี้ว่าซั้น ยามมื้อเช้ายายก็สิมาล้าง มันสิเป็นบาป ก็เลยต้องชิงล้างก่อน ผู้เฒ่าก็สิเทิงล้างเทิงจ่มพี่น้อง
อาบน้ำในห้องน้ำ
นี่ค่ะ
ล้างถ้วย ไว้
ก็สิค่ำสิมืดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ